ต่าย ชุติมาขอเคลียร์ชัด สักปากสีส้มแชร์โพสต์แต่งงาน มีคนมาเม้นต์กันเพียบ กับล่าสุดนี้นะคะ คุณต่ายออกมาเคลื่อนไหวค่ะ ด้วยการโพสต์คลิปของตัวเองลงอินสตาแกรมก่อนหน้าแชร์โพสต์อดีตวันแต่งงาน และเป็นคลิปที่ไปสักปากสีส้มจนหลายคนแซวว่าหรือจะกลับมาคืนดีกัน แม่ต่ายต้องกลับไปต่อแถวใหม่นะ ถามเยอะเกิน สักปากตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งทางด้านต่ายชี้แจงชัดค่ะ เป็นคนผิวเหลืองเลยต้องแต่งหน้าโทนส้มตอนสักเนี่ยมีให้เลือกแค่สีส้มกับชมพู จะเลือกพรรคไหนไม่จำเป็นต้องสักปากสีนั้นนะจ๊ะ ที่นี่เขาสักสวยธรรมชาติจริง #จบข่าวสำนักข่าว เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรายงาน งานนี้นะคะทางด้านของหัวหน้าพรรคครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยยังต้องเข้ามาคอมเมนต์เลยค่ะ โดยเป็นการโพสต์รูปอีโมติคอนหัวเราะนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยค่ะ